มาชมกันต่อเลยกับ Pajero Sport GT Premium จดทะเบียนปี 2022 ปี 20.22 ค่ะ เครื่อง2.4 ออโต้ 4 WD นะคะแผ่น KA และ Auto Safety Care Plus มีให้ คุณลูกค้าค่ะ และมีค่าภาษีพรบ 5,900 กว่าบาท ตรวจสอบระบบเนวีไม่ได้ไม่รับผิดชอบเรื่องระบบเนวีทุกกรณีเลยนะ
คันนี้เป็นลำดับที่ 46 นะคะ ลูกค้า 46 ตามรายการกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive ค่ะ เกียร์ออโต้4นะคะ ลูกค้าเป็นลำดับที่ 46
มาเลยค่ะ คันนี้มาชม 46 นะคะ คันนี้ 46 ตามบริการราคา 700,000 บาท
เปิดราคาได้ค่ะ
ราคาไปได้ค่ะปาเจโร่คันนี้ 700,000 บาท
700,000ถ้วนค่ะลูกค้า
คุณลูกค้าแผน KA มีด้วยนะ
ยืนยันราคาเข้ามาได้เลย
1ท่านกว่าบาท702,000ไปแล้วนะสต็อกเป็นราคาเลยค่ะ4,000ราคาออนไลน์710,000เป็นราคาสต็อกยกใหม่เลยค่ะ8,000ราคาออนไลน์7,800สต็อกเลยค่ะ11,214ค่ะ710,000เป็นราคา6,880เป็นราคา730,000บาทสต็อกเป็นราคาเลยค่ะ72224ราคาตอนนี้ค่ะ720,000 เป็นราคา7262830ราคาตอนนี้ค่ะ732ราคาออนไลน์ค่ะ7323436รับเป็นราคา7363840รับเป็นราคา732,000รับเป็นราคา4,000ราคาออนไลน์ค่ะ6,000ออนไลน์ค่ะ748ราคาเป็นราคา 52 รับเป็นราคา752ราคาตอนนี้ค่ะ752ออนไลน์752,010รับเป็นราคา75456ราคาออนไลน์ค่ะ756,000รับเป็นแล้วนะสต็อกกับราคามาใหม่เลยค่ะ756ราคาออนไลน์756,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ ออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง
756,000นับสอง
นับสอง
758,000รับเป็น 506 022ที่ลานประมูลแล้วค่ะ764รับเป็นราคา764,000 ออนไลน์สต็อกกันใหม่เลยค่ะ6,800ราคาออนไลน์ค่ะ768สมัยไหมคะ770,000บาทรามาแล้วค่ะ772ราคาออนไลน์ค่ะ772ราคาตอนนี้4,600รับเป็นแล้วค่ะ776ราคาออนไลน์ค่ะ776,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน ออนไลน์ นับหนึ่ง
778,000รับเป็นแล้วค่ะ778 80 82 84ราคาตอนนี้ค่ะ784มาเฉลยค่ะ784,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
786,000รับไปแล้วนะ786 788รับไปแล้วค่ะ90 92 94 9รับไปแล้วค่ะ798สมัยไหมคะ8 3 2รับมาแล้วค่ะ802,400ราคาออนไลน์ค่ะ6,000ออนไลน์ค่ะ806,000สต็อกก็มีราคาเลยค่ะ
ออนไลน์ค่ะ
806,000 8,000 10,000รับไปแล้วค่ะ810,000 บาท812 814ราคาตอนนี้ค่ะ814ราคาออนไลน์814,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
814,000นับสอง
นับสองออนไลน์ค่ะ
6,000 ราคาออนไลน์นะ816,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
818,000รับไป818,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
816,000ขออภัยค่ะ816,000ออนไลน์816,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
818,000รับไปแล้วค่ะ818ราคาออนไลน์20ค่ะ820,000 บาท820,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
820,000นับสอง
นับสอง
820,000 บาทที่30205 822รับไปแล้วค่ะ822ราคาออนไลน์822,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยน
824ที่ลานประมูลนะคะ824,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
824,000นับสอง
นับสอง
824,000บาทลานประมูลสต็อกกับบิลราคาเลยค่ะ826,000ออนไลน์826,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
826,000 นับสอง828ราคาตอนนี้ใครสมัยไหมคะยกได้ยกเลย828ราคาออนไลน์828,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง
828,000 นับสองสามศูนย์รับไปแล้วค่ะ830,000
ออนไลน์ค่ะ
บาท830,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
830,000นับสอง
นับสอง
830,000 บาทที่30431 830,000 บาทราคาออนไลน์ นับ 2,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ832,000นับ 1 832,000นับ 2 832,000บาทที่30434
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
832,000บาทราคาออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ
4,000 ออนไลน์ค่ะ834,000นับ1 834,000นับ 2 834,000บาทที่30205
นับหนึ่ง นับสอง
6,000 ราคาเปลี่ยนแล้วนะ836,000นับ1 836,000นับ2 836,000บาทที่30434ซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะ838ราคาออนไลน์838,000นับ1
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
838,000นับ 2 40ราเปลี่ยนราคา840,000นับ 1 840,000นับ2 840,000บาทที่30434
ออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
840,000บาทราคาออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ค่ะ
2,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ842,000นับ1 842,000นับ2 842,000บาทที่30205
นับหนึ่ง นับสอง
842,000บาทราคาที่ออนไลน์10ออนไลน์ค่ะ844,000นับ1 844,000นับ2 844,000บาทที่30434
นับหนึ่ง นับสอง
844,000บาทนับ 6,000 ราคาออนไลน์ค่ะ846,000นับ1 846,000นับ2 846,000บาทที่30205
นับหนึ่ง นับสอง
846,000บาทราคาที่ออนไลน์นับ3ไข่ค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ราคา 846,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข 30205 30205 นะคะ เป็นผู้ชนะการประมูลซื้อในราคา 846,000 บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ